สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาเททุเรียนอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ วันนี้สวยไหมคะ อันนี้ก็ลูกลูกใหญ่เริ่มสร้างอันนี้เล็กกว่านี้อีกค่ะ อันนี้โคตรใหญ่เลยนะคะ มาเต็มเร็วค่ะ ลูกลูกนี้ยังเล็กกว่านั้นอีกค่ะ ลูกอันนี้ก็เล็กกว่าอันนั้นอีก ดู หางแย้อยู่ทางนั้น ข้างบนสุดเลย นี่ ไปหาดูหางแย้ที่เตี้ยๆก่อนนะคะ นี่หางแย้นี้มันตกแล้วค่ะ หางแย้นี้นี่ไม่ตกค่ะ แต่หางแย้นี้ไม่ตก อันนี้ก็หางแย้ไม่ตก
อ่ะชี้ดอกทุเรียนหน่อย
นี่ค่ะน้ำเล็กกว่านั้นอีกนะคะ